สวัสดีครับใครกำลังมองหาวัวสาวรุ่นๆไปเลี้ยงนะครับใครกำลังมองหาวัวสาวรุ่นๆไปเลี้ยงนะครับวัวชุดนี้มี4ตัวนะครับวัวชุดนี้มี4ตัวนะครับอายุประมาณ 11 12 13 เดือนนะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับ 11 12 13 เดือนนะครับเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับเป็นเพศเมียทั้งหมดมี4ตัวนะครับวัวสูงอยู่ประมาณ1.5 เมตรถึง1.10 เมตรนะครับอยู่ประมาณ1.5 เมตรถึง1.10 เมตร 4ตัวนะครับเพศเมียทั้งหมดนะครับ เพศเมียทั้งหมดใครกำลังมองหาวัวสาวรุ่นๆไปเลี้ยงนะครับลองเอา4ตัวนี้พิจารณาดูครับขายกันในราคาเบาๆเลยนะครับ4ตัวตัวละ 16,500 บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ 16,500 บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลนะครับผสมไม่ติดยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับวัวชุดนี้จะมีวัวหางขาวตัวนี้1ตัวนะครับหางขาวตัวนี้1ตัว นอกนั้นวัวดีหมดนะครับขายกันราคาเบาๆเลยครับตัวละ 16,500 บาท พร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง ตัวละ 16,500 บาทนะครับ นี่ครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ